สวัสดีค่ะพลอยจากกุนซือคาสปานะคะ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เป็นฟิล์มกรองแสงนะคะ ซึ่งเป็นฟิล์มกรองแสงของ Legend แล้วก็วันนี้นะคะเราจะมีการทดสอบความร้อนก่อนติดฟิล์ม เราไม่ต้องไปเสียเวลาติดก่อนแล้วก็ลองใช้งานเพื่อให้เสียตังค์วันนี้ก็คือเรายกเครื่อง test มาให้ลูกค้าได้ test กันที่นี่เลยนะคะ ทดสอบความร้อนกันไปเลยว่าตัวไหนกันความร้อนดีจริงๆ ต้องบอกก่อนว่าฟิล์มกรองแสงของแบรนด์ Legend นะคะ จะมีทั้งหมด 4 รุ่นนั่นเอง จะมีรุ่น Black Ice Ceramic EXP แล้วก็ Ceramic Shield Plus แล้วก็จะเป็น Safety Shield นั่นเอง ซึ่งแต่ละตัวสามารถกันความร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าจะมีคุณสมบัติเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือ สามารถป้องกันการโจรกรรมได้นั่นเอง ลูกค้าที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ หน้าร้านหรือว่าโทรติดต่อสอบถามหรือทัก inbox เพจมาก็ได้ค่ะ แต่วันนี้ลูกค้าจะได้มาทดสอบกันจริง ๆ ว่าก่อนติดตั้งมันกันความร้อนได้จริงไหม จะได้ไม่เสียเงินฟรีๆเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยนะคะว่าฟิล์มกรองแสงกันร้อนได้ดีจริงไหม ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นเครื่อง test ฟิล์มกรองแสงก่อนติดตั้งนั่นเอง เราได้ยกมาให้ลูกค้าได้ทดสอบได้ด้วยตัวเองเลยสำหรับเครื่องนี้นะคะเป็นเครื่อง test นะคะ จะมีฟิล์มของแบรนด์ Legend นะคะ แล้วก็เป็นฟิล์มธรรมดาของตลาดทั่วไปที่ลูกค้าก็เคยได้ยินอยู่หลาย ๆ แบรนด์ แล้วก็จะมีพวกฟิล์มดำธรรมดาที่ราคาถูก ๆ ว่ามันช่วยคุณกันร้อนได้แค่ไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบกัน เริ่มจากตัวนี้เป็นฟิล์มดำธรรมดา เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย ถ้าจะดูสีของเขาตัวนี้ก็คือมืดมากๆ แต่ว่ากันร้อนดีไหม เดี๋ยวเราไปดูกัน ฟิล์มดำไม่ได้แปลว่ากันร้อนดี เดี๋ยวเราทดสอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวเข้ามาใกล้ ๆ เลยนะคะ อันนี้เป็นฟิล์มดำตัวนี้เป็นรหัส GC80 เราเสียบเข้าไปในเครื่อง test แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเซรามิก EXP นั่นเอง เราก็เสียบเข้าไปแบบนี้ เรากดปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ เพื่อทดสอบแสงสีส้มที่ขึ้นนะคะ จะเป็นแทนแดดนะคะ เวลาเราขับขี่นั่นเอง ความรู้สึกตอนนี้นะคะก็คือว่า ตัวนี้นะคะที่เป็นฟิล์มดำธรรมดา ซึ่งมันดำมากๆเลย มันไม่สามารถที่จะกันร้อนได้ดีเลยนะคะ หลังมือเนี่ยคือร้อนมากๆ และอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็น Legend ก็จะรู้สึกแค่อุ่นๆ จะไม่ร้อนเลย แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นฟิล์มแบรนด์ดังตามตลาดที่มีราคาสูง เดี๋ยวเราจะเทียบกับแบรนด์ Legend นะคะว่ากันร้อนได้ดีขนาดไหน แล้วเราลองเสียบเข้าไปเลย แล้วเราก็กด โอเค ก็คือจริงๆแล้ว 2 ตัวนี้จริงๆแล้วกันร้อนดีพอๆกันเลย แต่ว่าถ้าลูกค้าเทียบด้วยราคานะคะ ก็ตัวนี้จะถูกกว่า ตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ Legend นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ทนต่อสภาวะการกัดกร่อนสูง ไม่มีส่วนผสมของโลหะในเนื้อฟิล์ม และก็ไม่รบกวนสัญญาณดิจิตอลทุกชนิด สามารถป้องกันรังสี UV ได้สูงถึง 99.99% นั่นเองเดี๋ยวพลอยขออนุญาตเก็บนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะเสียเงินทีเดียวไม่อยากจะเปลี่ยนบ่อยๆเราก็แนะนำให้มาดูฟิล์มนะคะแล้วก็ทดสอบไปเลยทีเดียวเราก็จะมีเบอร์ให้เลือกมีสีให้ดูนะคะก่อนติดตั้งลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยว่าเลือกติดฟิล์มกรองแสงกับทางร้านกุนซือคาสปามีคุณภาพที่ดีอย่างแน่นอนเพราะเราได้เลือกและคัดสรรมาให้ลูกค้าทุกคนแล้วไว้ที่นี่เลยสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ